สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าปุ้มพามาดูพนักงาน ที่ป้าปุ้มเลี้ยงไว้นะคะ เป็นพนักงานพรวนดินนะคะ พรวนดินไม่พอแถมใส่ปุ๋ยให้ด้วยนะคะ ปุ๋ยชั้นเลิศเลยค่ะ ตอนนี้พนักงานของป้าปุ้มก็กำลังทำการ คุ้ยเขี่ยอยู่นะคะ ที่เห็น อยู่ตรงโคนๆต้นตรงนั้นอะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ป้าปุ้มเอาแหน แหนเป็ดแหนแดงไปโรยไว้ตรงโคนต้น เนี่ยตรงเนี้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 ย ต้นเลมอนของป้าปุ้มนะคะ ปรากฏว่าพนักงานของป้าปุ้ม ชอบมากเลย มาจิกกินนะคะ ค่าจ้างไม่แพงนะคะ ข้าวข้าวเปลือกนิดหน่อย กินไม่มากนะคะ ส่วนใหญ่หากินเองนะคะ ตาม พื้นดินนะคะ แล้วก็ มีแวะไป บ้านเพื่อนบ้านข้างๆเลยนะคะ เพราะเขามีโรงเลี้ยงวัวนะคะ เขาจะไป คุ้ยหาหนอนใน มูลวัวนะคะ เขาจะมีหนอนพวกหนอน หนอนด้วง ที่เขาชอบกินมูลวัวนะคะ มาออกไข่ แล้วเขาก็จะไปคุ้ยเขี่ยตรงนั้นนะคะ เช้าไปเย็นกลับนะคะ แต่ช่วงนี้นี่รู้สึกกลับมาไวหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ป้าปุ้ม ตักแหนขึ้นมาไว้ตามโคนต้นไม้ผลไม้นี่เขาจะ เดินมาคุ้ยเขี่ยนะคะ ชอบมาก อันนี้เป็นไก่ป่านะคะ ไก่ป่า ป้าปุ้มเลี้ยงเอาไว้นะคะ จริงๆเลี้ยงเขาไว้นอกจากดูความสวยงามความน่ารักแล้วก็ มีประโยชน์นะคะ ตั้งแต่เขามาอยู่นี่มีความรู้สึกว่า พวกหนอนอะไรพวกนี้หายไปเยอะนะคะ แต่ก่อนมันจะมีหนอน มันจะเป็นฤดูของหนอนตัวดำๆเยอะมากเลยที่มันจะมีขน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 นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เลี้ยงน้องเข้ามานี่รู้สึกไม่ค่อยเจอหนอนนะ เนี่ย แล้วเขาชอบกินหญ้าอ่อนๆด้วยนะ บางทีกำจัดหญ้าได้ดีนะ น่ารักนะคะ เคย เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านเขาเคย เขาอยากอนุรักษ์นะคะ เขาก็เลยเอาไปปล่อยไว้ตรงภูเขาเนาะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามบ้านป้าปุ้มเนี่ย แต่ปรากฏว่าไม่เหลือนะคะ เพราะว่า จะมีคนที่แบบชาวบ้านไปหาของป่าอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะเอากับดักไปด้วยนะคะ เขาจะไปดักพวกเนี้ย พวกไก่ป่ากระต่ายป่าเอาไปกินนะคะ ป้าปุ้มเห็นแล้วป้าปุ้มสงสาร เห็นผู้ใหญ่บ้านท่านอยาก อนุรักษ์ไว้นะคะ ป้าปุ้มก็เลยขอมาคู่หนึ่ง ตอนนี้เขาก็ออกมาหลายคอกนะคะ จริงๆ เขาจะมีพ่อแม่พันธุ์อยู่คู่หนึ่งนะคะ แต่ปรากฏว่าอยู่ที่นี่ก็ เจองูกินบ้าง แล้วก็หายสาบสูญนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะงูหรือว่า เพราะหมาจรจัดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีใครไม่รู้เอาหมาจรจัดมาปล่อยไว้หนึ่งตัวนะคะ ยัง ยังทำอะไรกับหมาจรจัดไม่ได้นะคะ แต่เผอิญเขาเป็นไก่ป่าเขาค่อนข้างโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาวิ่งไวนะคะ เอาตัวรอดเก่งเนาะ บินบินสูงนะคะ แล้วก็วิ่งไวนะคะ ถ้าพวกโตๆอย่างประมาณไซส์นี้ก็คือจะเอาตัวรอดได้เก่งนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแม่แล้วเขายังเลี้ยงลูกอ่อนเนี่ย ก็จะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายนะคะ เพราะเขาปกป้องลูกเขาไง ตอนนั้นป้าปุ้มก็เลยเสียลูกเจี๊ยบไปประมาณสองตัวนะคะ แต่รุ่นรุ่นรุ่นเล็กๆตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยเป็นรุ่นที่เอาตัวรอดได้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ เป็นพี่น้องกันหมดนะคะ กำลังกินแหนอยู่เลย อร่อยมากนะคะ ทุกต้นที่ป้าปุ้มเอาแหนไปคุมโคนนี่คือไม่เหลือนะคะ กระจายนะคะ เป็นพนักงานช่วยพรวนดินนะคะ พนักงานพรวนดิน ใส่ปุ๋ยให้ในตัวนะคะ ก็คือกินไปอึไปเนาะ โอเคค่ะ พามาดูน้องๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ